ตัวยารสจืด แก้เสมหะและปัสสาวะ ตัวยาและสรรพคุณเช่น หนึ่ง ต้นผักกาดน้ำ รสจืด ขับปัสสาวะ แก้ช้ำรั่ว สอง หญ้าถอดปล้อง รสจืด ขับปัสสาวะ แก้มุตกิด สาม รากและตาไม้ไผ่ป่า รสจืด ขับปัสสาวะ แก้กระหายน้ำ สี่ รากต่อไส้ รสจืด แก้ปัสสาวะและแตและแก้ไตพิการ ห้า ตะไคร้น้ำ ตะไคร้หางนาค รสจืด ขับปัสสาวะ แก้ช้ำรั่ว แก้กระษัยกร่อน หก รากไทรย้อย รสจืด ขับปัสสาวะ แก้กระษัยไตพิการ เจ็ด รากแตงหนู รสจืด แก้ปัสสาวะพิการ แก้เสมหะ แปด แก่นปลู แส้ม้าทลาย รสจืด แก้น้ำเหลืองเสีย แก้พิษประดง แก้เสมหะพิการ เก้า ต้นขลู่ รสจืด แก้กระษัยกร่อน แก้ปัสสาวะพิการ สิบ เถาตำลึง รสจืดเย็น แก้ไข้ที่มีพิษ แก้โรคตา ดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ตัวยารสเมาเบื่อ แก้พิษตัวยาและสรรพคุณเช่น หนึ่ง ใบกระท่อม เมาเบื่อขมฝาด แก้บิดปวดมวน แก้ปวดท้อง แก้ท้องร่วง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย สอง กัญชา รสเมา เจริญอาหาร ชูกำลัง ทำให้ใจขาดกลัว สาม ใบลำโพง รสเมา แก้พิษฝี แก้ปวด แก้บวม แก้อักเสบ แก้หอบหืด ดอกลำโพงรสเมาหวาน แก้หอบหืด เมล็ดลำโพงรสเมามัน แก้ไข้พิษ ไข้ที่ทำให้กระสับกระส่าย เวลาใช้ต้องทำให้น้ำมันในเมล็ดหมดไป น้ำมันจากเมล็ด รสเมาเบื่อ แก้กลากเกลื้อน หิด เหา รากลำโพง รสเมาหวาน แก้พิษกาฬทั้งปวง ดับพิษร้อน แก้พิษร้อน แก้ปวด แก้บวม แก้อักเสบ แก้ไข้พิษเซื่องซึม แก้พยาธิ สี่ สแกทั้งห้ารสเบื่อเมา ขับพยาธิและไส้เดือน แก้โรคตานขโมย แก้ฝีตานซาง ห้า ลูกกระเบียน ลูกกระเบา รสเมาเบื่อ ฆ่าพยาธิกลากเกลื้อน แก้มะเร็ง คุดทะราด โรคเรื้อน กุฏฐัง หก ลูกสะบ้าต่างๆ รสเมาเบื่อ นำมาเผา แก้พิษไข้ ทาแก้พยาธิทั้งปวง เจ็ด รากขันทองพยาบาท รสเมาเบื่อ แก้พิษลม แก้ประดง แก้พยาธิต่างๆ แปด รากทองพันชั่ง รสเมาเบื่อ แก้กลากเกลื้อน ผื่นคัน ดับพิษไข้ แก้โรคผิวหนังและมะเร็ง เก้า ชุมเห็ดเทศทั้งห้ารสเบื่อเอียน ขับพยาธิในลำไส้ รู้ถ่ายเองปิดเอง โรคผิวหนังทุกชนิด สิบ เถากระไดลิง รสเมาเบื่อ แก้พิษทั้งปวง แก้ไข้เซื่องซึม ขับเหงื่อ